สวัสดีครับพ่อพี่น้องนะฮะวันนี้ ผม Tong Biotec ครับนะพาพี่น้องนะครับนะมาเมืองวัวงามอยู่ คอกของเสี่ยทองคำนะครับนะอยู่อำเภอสูงเนินนะจังหวัดนครราชสีมานะครับนะอยู่นี่นะศูนย์รวมงัวงามนะครับนะของ อำเภอสูงเนินนะจังหวัดนครราชสีมานะตัวนี้นะอู้พี่น้องครับตัวนี้นะครับเห็นนี่แบบ ถือตาพี่น้องครับนะตึ๊บเลยครับนะ
ลำที่มันเที่ยว
ยกดีขนาดครับนะฮะ ยกดีขนาดเป็นงัวสาวพอเสี่ยทองตัวนี้
สาวครับ
ปอลูกตัวไหนครับนี่
ลูกแดงมหาการ
ลูกแดงมหาการนะครับนะปอตัวนะฮะยกดีขนาดครับพี่น้องครับนะฮะวันนี้เสี่ยทองคำมาไอ้มาตรวจทองให้นะครับนะฮะวันนี้ถ้าติดต่อไม่ตรวจทองงัวครับนะเมื่อ นะเข้ามาเบิ้งนะมาเห็นแม่นี่ฮะอู้ครับนะงามขนาดครับพี่น้องครับนะผู้ใดนะสนใจงัวงามนะโทรหาเสี่ยทองคำได้นะครับนะฮะอยากเลี้ยงงัวงามนะครับนะติดต่อเสี่ยทองคำได้นะครับนะหาให้ได้ครับนะฮะ นะสวยงามนะครับตัวนี้นะครับ โอเคครับหมอนิก เตรียมตัวเลย จับได้ครับเสี่ยทองครับนะตัวไหน
อันนี้ครับ
ตัวไหนก้อนได้มัดนะครับ อ้าว อันนี้ไม่ยังนี่คือคักแท้นี่ หูไหม อ๋อ ตัวนี้พี่น้องครับนะใบดีขนาดทั้งคู่เลยครับนะฮะ นะฮะเสี่ยทองคู่นี้ลูกมาริโอทั้งคู่ป่ะครับเนี่ย
แม่นครับ
เสี่ยทองบอกเป็นลูกมาริโอทั้งคู่ครับนะคู่นี้นะครับนะ ไปหลายใบดีขนาดครับนะ ปลาตัวนะสาวน้อยตัวนี้ก้านโตดีครับตัวนี้นะครับนะ ก้านโตดีขนาดเลยนะครับนะก้านโตดี ใบดีนะครับนะทรงหูดีนะครับนะ ทั้งคู่อายุอะไรกันครับคู่กันนะครับ ประเภทผู้ใดมักง้อหูนะครับนะ ง้อหูนี่ มาติดต่อนะครับนะโทรมาหาเสี่ยทองได้นะครับนะ เพราะว่าหลายๆโตนะครับนะผ่านมือเสี่ยทองนะครับนะเพราะว่าจะเป็นแม่พันธุ์นะครับหรือว่า อย่างงัวดาวลุงหลายๆโตนะครับนะผ่านจากนี้นะครับ ผ่านจากมือเสี่ยทองคำนะครับ แม่นี่พี่น้องครับนะแม่นี่ก้านโตดีขนาดเลยครับนะก้านโตดีนะทรงหูดี
ตามยิบบางเกี่ยว
ตัวนี้ลูกสาวแดงกาฬสินธุ์นะครับนะฮะ ให้ลูกดีนะครับนะลูกเขาตัวนั้นนะครับ นะลูกเขาตัวนั้นนะครับ การโตดีขนาดครับนะสาวน้อยนะครับนะ เบิ้งหูให้พี่น้องครับ ทรงหูดีขนาดเลยนะครับ เบิ้งแต่ละตัวพี่น้องครับหูนี่เหลือกินเหลือใส่นะครับนะ ประเภทใบเนี่ยสุดๆนะครับทั้งคู่ทั้งโตหน้าโตหลัง นะของเสี่ยทองคำที่นี่ขายทุกโตนะครับนะ ขอให้มักนะครับนะราคาจูนกันได้ขายทุกตัวนะครับ ตัวนี้จักเดือนครับเสี่ยทองตัวนี้
ตัวนี้2 รอบกว่าๆน่าจะ
สองรอบกว่า
45 วันประมาณ
45 วัน รุ่นๆเนาะ <laughs> ราคาจูกันได้ขายทุกตัวอยู่เนี่ย เสี่ยทองคำ น้ำเตอ๋อนี่ มันหมานะลูกนะครับ ตัวนี้มีเจ้าของไหมครับเสี่ยทองตัวนี้
นะครับ
ตัวนี้มีเจ้าของไป
ถ้าผ่านก็น่าจะได้ส่ง
ถ้าพานทรงเนาะ
ถ้าบ่ผ่าน
แต่ว่าพานเลี้ยงต่อ
เรียนต่อ
แต่ว่าพานเลี้ยงต่อ เดี๋ยวท้ายคลิปยืนยันพร้อมเลย <laughs> การันตีให้ หมอนิกสายจก หมอนิกสายจก นั้น40กว่ามือหรอหมอนิก45ละ เอาเบิ้งกันนะ อึ๊บ แป๊บคักก็รุ่นหวยบ่ป่ะเนี่ย
ทองตัวนี้
เอาหมอนิก โอ้ ยินดีด้วยครับเสี่ยทองเบิ้งน้ำกันบ่ นะครับนะยินดีด้วยนะอันนี้คือถุงน้ำคร่ำนะครับนะฮะที่เราเห็นดำๆนะฮะคือถุงน้ำคร่ำนะฮะชัดเจน นะฮะถุงน้ำคร่ำ40กว่ามือครับพี่น้องครับนะฮะ อันนี้คือมดลูกมีการขยายตัวชัดเจนนะครับนะฮะแล้วก็มีช่องว่างนะที่เราเห็นดำๆนั่นคือ ถุงน้ำคร่ำนะครับ40กว่ามือแล้วแต่ถ้าเกิดเราว่างให้ดีนะฮะสิเห็น ตัวอ่อนนะครับนะฮะตัวลูกนะฮะอยู่ในถุงน้ำคร่ำนะครับ นี่วางให้ดีเห็นไหม เห็นตัวอ่อนฟีตัสไหม จะท้องไงเนี่ยครับพี่น้องครับ CL ชัดเจนนะครับ CL ชัดเจนเนื้อ CL ชัดเจนมากนะครับ คือเนี่ยฮะที่เท่าๆฮะคือเป็น CL นะครับคือคอปัตตูเตียมนะครับ เป็นร่องรอยการตกไข่และก็ผลิตฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนนะครับของกระแสเลือดฮอร์โมนแห่งการอุ้มท้องนะครับนะฮะนี่ตัวอ่อนนะ เห็นไหมนี่กินไหม แฟบอยู่ด้านล่าง
ยาก
ทองแน่นอนครับพี่น้องครับนะทองชัดเจนครับตัวนี้นะครับ
เนี่ยตัว
นี่ครับนี่ตัวอ่อนอยู่นี่นะนี่เสือท้องครับตัวอ่อนเห็นไหมครับ
ครับผม
เนี่ยเห็นไหมสายลกเนี่ยเป็นวงเลยนะครับ
ยินดียินดี
อันตัวอ่อนนะฮะในหัวใจเต้นเสือท้องเห็นเสียงหัวใจปะ หัวใจขยับขยับติ๊กติ๊กติ๊กเห็นไหมครับ
อืม
อันนี้ท้องแน่นอนนะฮะเบิ้ล100%ครับตอนนี้ฮะให้ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ ท้องล้านเปอร์เซ็นต์นะครับนะ40กว่ามือนะครับ นะฮะอันนี้ครับที่เราเห็นนี่คือสายโลกนะเสียท้องหัวใจเต้นนะชัดเจน โอเคครับพี่น้องครับนะยินดีด้วยนะครับนะตัวนี้นะฮะทองแน่นอนนะครับนะ หมอนิก confirm นะครับนะฮะใช่ไหมหมอนิกท้อง
ท้องแน่นอนครับ
โอเคนะครับนะยินดีด้วยครับ บริการทองเลยสิบริยูคอได้ปะเนี่ย <laughs>
เขาบอกว่าถ้าตรวจท้องผ่านเอาเลขบัญชีมาเลยว่าซั่น
เอาเลขบัญชีมันเลยอ่ะตี นะ วัวงามขายได้นะเสี่ยทองตัวนี้
ได้ครับ
เสี่ยทองตัวนี้ไปยังไหนนี่ทิศทาง อินดูบราซิลนี่เขาต้องการแบบไหนครับลูกค้าตอนนี้
ก็ขายได้เรื่อยๆอยู่ครับช่วงนี้ก็ถือว่าดีอยู่
ครับ
ถือว่าใช้ได้
คอยหูยาวเข้าไว้นั่นบ่
ครับแต่ว่าขั้นตลาดสูงๆก็
ครับ
แหง แหงเก่งแหงขายง่ายแหงแข็งแหงดี
อ๋อแหงเก่งแหงขายไง แหงเก่งแหงขายไงตัวนี้ขายแล้วป่ะครับนี่
ตัวนี้ขายเรียบร้อยแล้วครับ
โอ้ตัวนี้ขายเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับลูกไผ่ครับคืองานนะครับตัวนี้
ฟีนิกซ์
ลูกฟินิกซ์ ป้าทรงหูดีนะครับพี่น้องครับนะฮะแล้วสีขายไปหลายไหนครับเสี่ยทองกันราคาประมาณนี้เกรดนี่
นี่ขายไป14,000ครับ
ตัวนี้140,000นี่พี่น้องครับนะเบิ้ง140,000ครับพี่น้องครับเบิ้งทรงหูเบิ้งใบครับนะงัวเสียท้องนะครับนะฮะ เกรดนี่นะครับนะงามๆแบบนี้นะพี่น้องครับนะราคานะ140,000 บาทนะครับถือว่าเป็นแม่บล็อกได้เลยนะครับ
รอจัดส่ง
นะฮะรอจัดส่งนะพี่น้องครับ พี่น้องครับนะแบบนี้นะครับนะเสี่ยทองขายนะแค่14,000นะครับพี่น้องครับนะใบทั้งหูทั้งหนาอลังการนะพี่น้องนะฮะ คนพี่น้องครับนะฮะ ผู้ใดสนใจงวงามติดต่อเสี่ยทองนะครับเอาตัวต่อไปเลยครับเสี่ยทองครับ
นะนางงามโลก
แบบนี้พี่น้องครับนะ14,000นะป้าเถอะ นะตัวนี้ครับผสมออกมานี่สิบ่สุดยอดเลยครับนะใส่มาริโอออกมานี่ หูมายาวนี่ก็แบบนะจบกันเลยแล้วนะ อันนี้การโตดีครับใบกว้างครับพี่น้องครับลูกเหรียญดีนะเบิ้งครับนะลูกเหรียญนะยิกนอกยิกในครับ
ทำหยิกบางเกี่ยว
นะฮะ การโตดีพร้อมนะเป็นงัวสาวนะครับเสี่ยทองตัวนี้
สาวเพิ่ง2 ปีกว่า
นะ2 ปีกว่าพี่น้องครับนะผสมตัวใดไปครับนี่
สมเจ้ารักครับ
ผสมเจ้ารักแม่งเสียว่าคักเด็ด
เจ้ารักอุบล
เจ้ารัก8 ล้านนะครับ
แรงดี แรงดีด้วย
มันใหญ่นั่นแหล้ว
มุมไหนดีนะ
มันใหญ่น้ำมันแหล้ว มุมเก่าได้ป่ะครับ
ไปมุมเก่ามัดไว้ท่าน
มัดประหันมาติ กำลังก็ใส่มุมนี่แหละมุมมันนี่แหละ
แห้งเลย
มันแห้งไปนานแล้วมันงัวมัน โตใหญ่พอมา ป้าตัวนะเบิ้งสาวหน่อยคู่นี้ครับพี่น้องครับนะฮะ โตคุณครับนะประเภทใบนี่ยังอลังการพี่น้องตัวคุณนะฮะลูกเลนนี่ยิกนอกยิกในตัวนั้นนะฮะตัวไกลเหมือนครับนะฮะ ตัวนี้ก็สุดยอดครับตัวไกลนี่ครับนะฮะ ป้าตัวนะฮะแต่ละตัวไหม ประเภทการประเภทใบนี่สุดยอดนะครับนะฮะ
มาจากกีฬาเอาดีๆสิ
เสี่ยทองตัวพุ่นซื้อยังครับพุ่น
นะครับ
ตัวพุ่นตัวไกลพุ่น
ลิซ่าครับ
ลิซ่า
ลิซ่า
ลิซ่า ใบนี่ลูกเลนนี่ยิกทั้งนอกทั้งในเลยเนาะ
เอาพิมพ์หูมันคือพอมันเลย คือพอตัวหมูพิมพ์นะ
ประเภทพิมพ์นี่แมนเลย
แต่ว่าความยาวของอย่างกับว่ากับประสานกับ ขับใครกับข้าพอ
เก่งเก่ง มาลุ้นกันนี่พี่น้องครับนะฮะ ตัวนี้มีเจ้าของไหมครับเสี่ยทองตัวนี้
ตัวนี้ก็เขาฟังตัวเท่าไหนขึ้นกัน
อ๋อถ้าทองนี่คือทรงเลย
ครับ
เดี๋ยว สุดยอดเลยพี่น้องครับแต่ละโตนี่นะสายหูอินดูบราซิลนะฮะเสี่ยทองคำนะครับ ตอนละแม่ครับนะฮะอลังการนะครับอลังการ งานสร้างนะครับ ป้าตัวใบลูกฟินิกใบกวงเลยตัวนี้นะขายไป140,000นี่ ปานถือเลขตัวนี้ สาวน้อยลูกมาริโอนะครับ สาวน้อยลูกมาริโอ เดี๋ยวจะพาไปเบิ้งพี่น้องเบิ้งตัวคุณจะชัดนะฮะ ประเภทใบสุดยอดนะฮะตัวนั้น อ้าว นี่เดินนั่นดีๆ สักเดือนครับตอนนี้
ตัวนี้2 เดือนกว่าแล้ว
2 เดือนกว่าวะเต งัวสาวเนาะเพิ่ง2 ปีกว่า ดึงเขามาอีกครับ โอเคมานิก2 เดือนกว่ามันแป๊บเดียวตรวจแป๊บเดียว รู้เรื่อง เสือทองยินดีด้วยครับ
มีไว้เถอะ
เอายินดีแล้วเนาะเห็นเลยไหม มันใหญ่แล้วนี่มาเบิ่งฟังนี่เสือทองครับเห็นว่าป่ะนะ
สาธุ
ตัวอ่อน
ตัวอ่อนปวดมือเพียงปากป่ะเห็นว่าดิ้นอยู่ป่ะนะเสือทองเห็นว่าปากมันนะ
อ๋อครับครับ
เห็นว่าปากกันเห็นปากว่านั่นหันขึ้นทั้งฟ้า นะครับนะฮะ อันนี้ชัดเจนครับนะฮะท้อง
เจ้ารัก
ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับนะฮะท้องล้านเปอร์เซ็นต์
เจ้ารักน้อย
เจ้ารักน้อยนะฮะครับพี่น้องครับ ท้องแน่นอนครับพี่น้องครับนะฮะดิ้นดุกดิกดุกดิกดุกดิกอยู่ครับนะหมอนิกไอ้เบิ้งกันได้เปลี่ยนกันนี่
ฮะ
ไอ้เบิ้งกันได้ไหม
ว่าใจต่อเขาไปรวด
โอเคครับเบิ้งปากครับพี่น้องครับนะเบิ้งปากมัน นะงั้นขึ้นครับพี่น้องครับ โอเคครับพี่น้องครับท้องล้านเปอร์เซ็นต์นะครับเป็น100%นะครับให้ล้านเปอร์เซ็นต์เลย เห็นตัวอ่อนชัดเจนนะครับ วันนี้ confirm
confirm ครับ
โอเค นะครับยินดีด้วยครับนะฮะยินดีครับเสี่ยทองนะครับนะทองแน่นอนนะครับ ไปแน่นอนนะครับไม่ได้ยู่หรอกนะครับ <laughs> ยินดีด้วยครับ
อืม
เสี่ยทองไอ้นี่เรียบร้อยละ ไปล่างเลย โอ้พี่น้องครับนะตัวนี้นะทองเจ้าลักพร้อมครับนะลูกแดงมหาการนะครับนะฮะ เสี่ยทองตัวนี้มีเจ้าของแล้วครับหรือว่าทางไหน
กำลังคุยกันอยู่ครับเขาบอกตัวต้องให้ก้อนว่าจะ คุยราคากัน
แบบนี้เกรดนี่แบบนี้ถ้าทองหลายไหมครับเสี่ยทองนี่เพราะบอกราคาได้ป่ะครับ
เอาตัวนี้ ผมเปิดไว้20 หมื่นนะครับ
เปิดไป20 หมื่นหนึ่ง
ครับราคา
แบบนี้นะครับนะทองเจ้าลักพร้อม20 หมื่นนะครับ
ต่อรองได้
ต่อรองได้อีกพร้อมนะครับ
แต่ว่าก็ใกล้กันแล้วล่ะ
ครับนะฮะ เสี่ยทองครับเพื่อว่า มีคนสนใจนี่อยากเข้ามาเบิ่งงัวงามหรือว่าสนใจจากติดต่ออยากเลี้ยงงัวงามเนี่ยฮะผ่านเสี่ยทองนี่มีเบอร์ติดต่อป่ะครับ
ติดต่อได้ที่
ครับ ครับ
เบอร์โทร0
ครับ
85-208-1945 นะครับ
อีกเทีนึงครับ
ติดต่อได้ที่เบอร์
ครับ
โทร 085-208-1945
ครับ ติดต่อเสี่ยทองคำนะผู้ใดนะสนใจนะอยากเลี้ยงงัวอินดูบราซิลงัวงามนะครับนะฮะนะสามารถที่สิปรึกษาเสี่ยทองได้คือหาให้ได้นะครับเพราะว่าเสี่ยทองในวงการนี้ ค่อนข้างที่สิ มาโดนนะครับนะยาวนานแต่ก็ มี connection เครือข่ายหลายนะหูจักนะ มี connection หลายนะครับเพื่อว่าอยากได้งัวงามๆแบบใดนะครับสนใจติดต่อเสี่ยทองได้เนาะ
ครับผม
นะเสี่ยทองหาจัดหาให้ได้ครับพี่น้องครับโอเคครับมื้อนี้ผมเสี่ยทองนะฮะขอลา FC ไปก่อนสำนี้นะครับสวัสดีครับ